เทวนาคาสวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เป็นวันวินายักจตุรถี เป็นวันสำคัญทางศาสนาฮินดูที่เรียกว่าวันวินายักจตุรถีครับ เป็นวันที่ผู้ศรัทธาองค์พ่อพระพิฆเนศจะร่วมกันประกอบพิธีบูชาและขอพรจากพระองค์ เพื่อความสำเร็จเป็นสิริมงคลและความสำเร็จในชีวิต วันวินายักจตุรถีเป็นวันที่เชื่อกันว่าพระพิฆเนศประทานพรแก่ผู้ศรัทธาอย่างเต็มที่ โดยคำว่าวินายักหมายถึงผู้ขจัดอุปสรรคและจตุรถีหมายถึงวันขึ้นสี่ค่ำของปักสว่างในแต่ละเดือนตามปฏิทินจันทรคติฮินดู วันนี้จึงเป็นวันที่เหมาะแก่การขอพรให้องค์พ่อช่วยขจัดอุปสรรคในชีวิต ประทานความสำเร็จและความเป็นสิริมงคล ผู้ใดที่ได้ดูวิดีโอนี้ขอให้ท่านจงสำเร็จในทุกเรื่องที่ปรารถนา ขอพระองค์ได้ประทานพรแก่ทุกท่านด้วยเทอญ โอมชานติ ชานติ ชานติ